ไหมอ่ะ
มันมันยากไหมสิบโลสิบโลเนี้ยสิบโลเนี้ยมันยากไหมเขาให้รางวัลเราไหมว่าโลนึงกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มีนะไม่ได้มีคุยกันเลย
โลนึงกี่บาท
เออ
ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะลงมาสิบกิโล
อ่ะ
ก็นานนะครับถามว่านานไหมก็เป็นเดือนเลยเพราะว่าผมต้องกินข้าวอย่างน้อยก็ได้วันละมื้อ
อืม
อ๋อ
กินนมถ้าเราหิวก็กินนมเอาอย่างเดียว
ครับ
ก็คือเพิ่มค่าตัวให้เท่าหนึ่งคนบอก
โอ้ยสาธุครับ <laughs>
อ่ะแต่ล่าสุดมันก็เป็นไวรัลคือแชร์กันไปในโลกโซเชียลว่าแบบเฮ้ยเปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนอ่ะเป็นไงเราเจอเห็นไวรัลแล้วมันตกใจหรือยังไงไหม
ไม่ตกใจเท่าไหร่ครับก็ถามว่าตกใจก็มีบ้างแต่คือเขาเปรียบเทียบเกินไปอ่ะรูปนั้นมันรูปตั้งแต่ผมเข้าวงการครั้งแรกเลยนะ
เออ อ่า
อา
รูปและรูปอันนั้นคือปัจจุบันที่ผมแบบลดน้ำหนักมาเล่นหนังอ่ะมัน
อืม
มันไม่แฟร์กันเลยอ่
เออ เออ
อ๋
ะ
เออ
มัน
อไม่แฟร์
แต่คนมันก็เม้นแรงไงว่าแบบเฮ้ยติดยาหรือเปล่าอ่ะ
อืม
เอออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ตรงนี้แบบยังไงบ้าง
อันนี้คือตรวจเยี่ยวโชว์ได้เลยไหมอ่ะ
นี
ไอโชว์ได้โชว์เลยแบบบางทีก็เข้าใจนะเข้าใจคนเลยที่แบบว่าคนที่เขาไม่ได้เล่นแล้วแบบอยู่ดีๆมาพูดแบบเฮ้ยแม่งเล่นยาอะไร
่
อืมมันบั่นทอนเราแค่ไหนคะ
ก็ถามว่าบั่นทอนก็นิดนึงนะอย่างตอนแรกยังไม่ค่อยบั่นทอนเท่าไหร่แต่พอมาตอนหลังที่เราลงรูปแล้วเขาบอกว่าเราติดยาเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม อืม
เฮ้ยทำไมเขามองกันแต่ภาพลบไม่เคยคือมองกันแต่ไม่มองกันในภาพดีๆกันบ้างเลย
เออ ครับแล้ว
เออ
ครอบครัวเราอ่ะครอบครัวเราเป็นไงบ้างเขาถามไหมว่าเฮ้ยไอ้เบสอะไรอย่างงี้บ้าง
ก็อย่างเพื่อนพี่สาวก็ทักมาหรือว่าจะเป็นเพื่อนพ่อเพื่อนแม่มากันหมดเลยครับ เยอะมาก
แต่แต่ตอนที่เห็นคอมเมนต์เห็นการเปรียบเทียบเรารู้สึกยังไงบ้าง
เออ
ๆอ๋อยังยังดียังโชคดีที่ได้กำลังใจดีครับผมก็ยังแบบยัง
เล็ก
ยังมีพี่สาวคอยโทรมาให้กำลังใจมีพ่อครอบครัวให้กำลังใจอยู่บ้าง
เล็ก
ไม่ถึงกับหมดกำลังใจในการทุ่มทุนในการแสดง
โอเค
ไม่ครับผมโหลดมาขนาดนี้แล้ว
เออ
ไม่ได้แล้ว
มีอะไรกินไหม
อ่ะแล้วนอกนอกจากเรื่องนี้ด้วยมันก็จะมีเรื่องแบบอ่ะสักเรื้อนว่ะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเป็นไงบ้างเรื่องนี้
อยากให้แบบเฮ้ย บอกสักเรื้อนเลยเหรอแรงเล่า
เออ
มันเป็นศิลปะ
คือแบบมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งแล้วผมชอบมากแล้วแบบอยากจะบอกเนี่ยแค่ไอปลาตัวเดียวเนี่ย
เออ
ได้รถคันหนึ่งเลยนะ
โอ
โอ้้
ย
เฮ้ย
เป็นเรื่องแล้ว
ไม่อยากโชว์นะเว้ย
เออ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ character ในตัวละครแหละ
ค่ะ
อืมแต่ว่าการสักนี้สักมานานหรือยัง
อ่ะ
สักมาตั้งแต่ถ้า คือผมเป็นคนชอบเรื่องนี้ด้วยครับคือผมไป
อ่า
แบบหลายคนเสียดายรูปอะไรอย่างเงี้ยแบบชอบแบบเว็บไซต์อ่ะ
ไปสักคางน้ำมันก่อนสิบห้า คือก็แบบสายหัวโบราณนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่แต่อย่างคือคนมันก็แบบไอ้นี่ไปเยอะไงเพราะว่าภาพที่เราเห็นคือใสๆอะไรอย่างเงี้ยมาครั้งนี้ยังไงมันมีจุดเปลี่ยนไหมครับหรือว่า
หลายคน เออ
คือเหมือนอย่างตอนแรกอ่ะเราสักออกนอกร่มผ้าไม่ได้ครับคือตอนแรกเราสักอยู่แล้วเราสักมาตั้งนานแล้วครับแต่คือเราสักในร่มผ้าหมดเลยจนเนี่ยแหละมันแบบล้นแล้ว
อืม อืม
เออล้นล้น
เขาไม่เห็นตอนแบบมันล้นไปหมดแล้วเละเทะไปหมดแล้ว
เออ
แต่ว่าคนก็เอาไปเทียบตั้งแต่ตอนที่แสดงหนังตอนนั้นที่แบบไม่ได้เห็นเสื้อผ้านะคะแบบตัวเกลี้ยงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับตอนนั้นก็คือมันก็ยังแบบยังหลบหลบได้อะไรได้ด้วยแล้วอันนี้มันแบบเหมือนเราลดน้ำหนักด้วยครับมันเลยทำให้แบบดูโทรม
อ่าเราเราอยากให้สังคมยอมรับไหมครับกับเรื่องอ่ะสมมติเอาเรื่องอย่างเงี้ยคนเขาจะมองว่าคนสักนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ตรงนี้ก็อยากให้ยอมรับนะอยากแบบขอมากๆเลยครับเรื่องรอยสักคือเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมอยากขอมากๆเพราะว่า บางทีอ่ะเขาแค่แบบเห็นรอยสักผมอย่างเงี้ยบางทีเขามองเลยนะว่าแบบ อยู่แดนไหน
โอ้โห
<laughs> คือผมแบบบางทีก็
เออ
แรงมาก
น้อยใจเหมือนกัน
เออ
<laughs> คือผมสักมาโอ้ยทำไมถึงแบบบางทีแดนไหนอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยผมแบบ อยากให้มองดีๆกันบ้างครับผม
มันมีผลกับงานเราไหมคะตอนพอสักออกมาแล้วเปิดเผยรอยสักเนี้ย
อ่า
ก็ถามว่าเปิดพอเปิดปุ๊บมีปัญหาเยอะเลยครับก็อยากเตือนเตือนด้วยวัยรุ่นที่เข้าวงการใหม่ๆเลยครับว่าอย่าไปสักเลยเด็ดขาดนะครับคือก็อยากเตือนน้องๆไว้เพราะว่ามันตัดสิทธิของตัวเราเยอะมากๆนะครับถ้าเราสักออกนอกร่มผ้ามา
อืม
หรือว่าจะในร่มผ้าก็เหอะมันก็ยังมีสิทธิอยู่เหมือนกันก็อยากให้คิดเยอะๆถ้าจะสักนะครับ
ก็แปลว่างานที่รับก็คือจะเป็นงานที่
อ่า
character ชัดเจนแบบนี้ถูกไหมครับพี่
ก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสมากกว่าครับผมว่าเนี่ย
เอาแล้วอย่างไออย่างเรื่องงานในวงการเนี่ยมันก็หายไปสักพักหนึ่งคนก็มองว่าเอ้ยหรือว่าไอ้นี่มันตกอับหรือเปล่ามีป่ะมีคนคอมเมนต์มีไหม
ก็มีนะครับมีมีมีมาอยู่เหมือนกันแต่ผม
เออ
บ้านผมขายข้าวมันไก่ผมมีข้าวกิน
อ๋อ
ใส่หนังป่ะใส่หนังวะ
กินหนังกินเนื้อเต็มที่เนาะ
เออแล้วหลังจากเนี้ยอ่ะเรามองตัวเองแบบเนี้ย happy กับทรงนี้แล้วหรือว่าจะเพิ่มน้ำหนักอีกหน่อยนึงดีให้มันแบบหรือว่าไง
ขอเวลาสองเดือนแล้วเรามาเจอกัน
อ๋อ
เน่
เพราะนายหัวผมบอกแล้วรอดูมึงนะไอ้เบส
เออ
โอ้ยพาผมซวยด้วย
สวยไปด้วยเลยซิกแพคต้องมีอีกสองเดือนรู้
ใช่แล้ว
แล้วจากนี้จะกลับมาเพิ่มน้ำหนักให้มันเท่าเดิมหรือว่าประมาณไหนดีคะที่เรา
เออ
ก็ตอนนี้ที่คิดไว้คืออยากให้มีกล้ามเลยครับเพราะว่าแบบโดนมองมาแบบเขา
อ่า
บีบกันมาแบบโอ้โหพี่ยาเลยอ่ะมันแรงอ่ะผมว่าแรงนะ
อ่า
แปลว่าสายตา
ผมก็เลยอยากให้แบบมันเพราะผมไม่เคยมีเลยนะที่แบบกล้ามใหญ่กล้ามโตผมไม่เคย
มาเดี๋ยว
ก็เลยอยากลองดูสักครั้งครับ
อืม
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
อันนี้โทษที่โพสต์เลยไหมเพราะว่าเราโดนกระแสค่อนข้างเยอะ
อะไรนะครับ
โทษที่โพสต์เลยไหมเพราะว่าสั่งการลดน้ำหนัก
ต้องโทษคนที่มันไปโพสต์ครับ
อ๋อ
<laughs> มันทำให้ผมซวย
ชื่อโพสต์อยู่ไหน
เอออ่ะประมาณนี้
วัน
อ่าโอเคได้ขอบคุณเบ
อ่าโอเคครับ